ไม่เอาเออวางไว้ก็ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาเข้าประตูนี้นะเขาเข้า
มัวแต่ทำนู่นทำนี่กันอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะงงจริงไอ้เหี้ย
รู้ดีว่ะ
มันก็รู้ดิอะไรมันก็เล่นจริงๆไปเจอนะ อุ้ยเอาว่ะมันปิดไอ้นี่พี่ ตัวนึง แกม เขาเรียกโป๊สโอ้โหหัวเต็ม
เข้าเลยเข้าเลยห้องเมื่อกี้
อุ้ยเอาว่ะ เออพี่ โดนตัวไหน
ข้างในครับ ไอ้แม่งยิง
พี่เบก พี่เบกเชี่ย
ไหมอ่ะ
โอ้สวยเลยล่อมากไม่ได้พี่ต้องยิงอุ้ยโอ้โห
ยิงไม่ได้พี่ การยิงเอฟเฟกต์การยิงปืน
เฮ้ยเอาจริงๆนะผมไปเอาวะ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 เชี่ยปิด
โยโย
หมดเลย
นี่
ปิด
ไปเลย มาจัด
โอ้สุดยอด ปาผิดกูปาผิด อุ้ย โอ้ timing โคตรดี
พูดเนี่ยยิงทะลุกำแพง
ชั้นสองนะครับ
ตรงนี้เลยนะ
ชั้นสองมันเข้าบ่อยอ่ะ
ตรงไหน
อ๋อถ้าห้องเนี้ย วางตรงนี้เลยนะ ครับผมอ่ะบนประตูเนี่ยบนประตู
ศิลปกรรมระดับชาติเฮ้ยเขาเข้าประตูนี้นะเขาเข้าประตูนี้เขาฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยพี่เบสทุบประตูแล้วไปยิงเลย
แต่ฝั่งนี้ก็มาพี่เบสระวังพี่เบสระวัง
ไหนฝั่งไหนมาวะฝั่งไหนมาวะ เฮ้ยเอาวะเอาวะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมส่องขวาให้พี่เบสไอ้เหี้ยไม่มีใครดูห้องนี้ให้กูเลยอ่ะ
อ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมันยิงโดนกูได้ไงเนี่ย
พี่เทน
โดน เข้าไป
อ๋อ
อ้าสัตว์
โอ้ยเติร์ก
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไอ้สัตว์ เอา
ก๊อตลูกก๊อต
เอา เอาเอา
โอ้ยเหี้ยปืนแม่งยังแรง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แล้วแม่งให้มันให้เฝ้าคนอื่นทุกอย่างไง
ไอพี่ไม่พี่อันนี้เขาเรียก warm เขา warm ให้แบบฝั่งตรงข้ามมันตายใจก่อนพี่แผนพวกเราอะเข้าใจปะ
เมื่อไหร่เอาจริง
ตอนนี้แหละแมตช์นี้เลยเอาจริงแมตช์นี้เอาจริงจริง
ไม่เคย ไหนชนะก็บอกว่าเอาจริง ไม่ไหนชนะก็บอก
ไม่แต่ผมกล้าพูดเลยแมตช์นี้เอาจริงแมตช์นี้ชนะชัวร์พวกเราชนะแน่นอนว่าพวกเราน่าจะแพ้แล้วพี่ผมพูดผิดด้วยพี่โทษทีโทษที เฮ้ยเดี๋ยวมันมีระเบิดตรงไหนอีกวะ อ๋อมันจะจุดเดียวใช่ไหมอ๋อแค่ห้องนี้โอเคได้กูจะปิดตรงนี้นะผมปิดตรงนี้เลยนะ
ทั้งหมดเลย
เฮ้ยให้มันเดี๋ยวผมปิดนี่เลยดีกว่า ผมงัดนี่ออกมาเลยอ่ะเออแบบใส่เป็นประตูเหล็กแทนไปเลยดีกว่าเอาไปให้หมดเลย
เปลี่ยนทั้งหมดอ่ะ
นี่ แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มฝั่งโน้นผมปิดไม่ได้ว่ะปิดไม่ทันจะตายปะวะเดี๋ยวกันผมงัดกัน
ปิดไว้ฝั่งเดียวพอ เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้ว อีกสักทีดิ
เหลือไว้รูเดียวเหลือไว้รูนึงเหลือไว้รูนึงเหลือไว้รูนึง
โอเคได้ ผมมีอีกอันนึงอะเอาไหมใครจะเอาไหม งั้นผมปิดบะห้องนี้นะผมปิดห้องนี้นะ เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวห้องนี้เอาไว้อยู่
เน็ตนะมีเน็ตนะ
อะไรคือมีแหนดวะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว มัวแต่ทำนู่นทำนี่กันอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกพี่ไวไป
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะโกงจริงไอ้เหี้ยตัวผู้หญิงน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
แอดเหรอ
เอ้ยมันรู้ดีว่ะรู้ดีว่ะ มันชื่ออะไรวะ
ไอ้เนี่ยไอ้
แอดเหรอ
WB อ่ะ
ทำไมวะพี่มัน
แอดว่ะ แม่งวิ่งขึ้นมายิง
เฮ้ยไอ้เชี่ยใครยิงกูวะ เดี๋ยว ถ้ากูพังได้เฮ้ย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ปะกอนไอ้เหี้ยจะหมดเวลาแล้วนะ เฮ้ย มึงนี่ก็จิ้มจังกูจะตายแล้วผมบอกแล้วแมตช์เนี้ยชนะผมบอกแล้ว
ชนะเฉย
เอาจริงคือเอาจริงพี่ไม่เล่นด้วยบอกเลย
ไอ้เหี้ย แต่ตอนไอ้เหี้ยนั่นขึ้นมากูตกใจมากเลยขึ้นมาเล็งสามตัวแบบเหมือนรู้อยู่แล้วเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
อีกสักทีไป
ปะกรณ์เกียร์ประตูเลย
โอ้โห
ตายเหรอ
เดี๋ยวนะพี่ หัวร่วงเลย
เดี๋ยวผมจิ้มให้
มาดิปัดมาดิทำไมอ่ะ
อย่ารีบผีเหี้ย
ตัวนี้ตัวนึง
เฮียแหละพี่
เฮ้ยเอ็กโคมันดูโดนอยู่เฮ้ยจิ้มเล่นจิ้มเล่น
เฮ้ ยแก้มหลอกข้างนอก
โทรอะไรเล่นเกมอยู่เหรอ
อะไรวะอยู่ไหนวะ โอ้โหแม่งรู้เอาว่ะเอาว่ะเดือดอะเดือดอะทีมนี้เดือดอะ เบียดเอาว่ะพี่เบียดพี่ อุ้ยเอาว่ะมันปิดไอ้นี่พี่ระวังพี่ถ้าพี่เข้าไปพี่ระวังเท้านะระวังเท้าพี่นะเอาว่ะไอ้แก้มไม่แก้มแบกว่ะแก้มจัดว่ะแก้มตัวแก้มขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง แก้ม เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ขวาพี่ขวา
เขาเรียกโป๊สโป๊โอ้โหหัวเต็มเต็ม
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเมื่อกี้
อุ้ยเอาว่ะ เออพี่เบียด พี่เบียดพี่
โอ้ย ไข่ยับเลยเหี้ย
หุยไอ้แก้ม
เขาเรียกว่าให้มันระแวงให้มันระแวงเฉย
โอ้โห เขาแบบพี่สองคนก็เป็นสาย support ไง
เดี๋ยวดวงดีโดนหัวผมไม่หัดเอ้ยลงไปนอนเลยมั้งวะดิ
แต่รอบนั้นที่เองโดนหน้าบ้านนะไอ้ตะโกนแม่งตะโกนทำไมต้องเป็นกูวะ
เอ้ยมันปรับโกโยแล้วพี่มันไม่ใช่โลโง่แล้วครับ
ปรับแหละ ใช่อะมันไม่ใช่โล่โง่แล้ว
เฮียเอาใจไปเลย
มีใครขึ้นชั้นเดียวกับผมปะ
เอาไปนะพี่เดียวนะ
ปะกอนหน้าต่างโคราชเอ้ยมีคนเว้ย
พี่นะพี่
มาดิมึงเดินผ่านหนึ่งสองสาม
ผมฮีทให้ผมฮีทให้ผมฮีทให้
ไปดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมคุณนิโน่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อะไรนะ อยู่ชั้นไหนมิล่าอยู่นี่นะมิล่าอยู่นี่มิล่าอยู่นี่มิล่าตัวนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว นี่น่าจะ
หนึ่ง
อ๋ออยู่ตรงนี้นี่หว่าเฮีย
ไอ้เหี้ย
ผมง่วงเขาอย่าง อะไรวะ
ผมหลับละ
โดนตัวไหนวะ
โดนตัวไหน
ข้างในเลยครับ ไอ้แม่งยิงซุ่มๆออกมาโดนผมอีกแล้ว
มีตัวนึงไป ทำไมนะยิงกูมาดิมึงยิงกูมาดิสัตว์
โอ้โหเอ้ย พี่เบก พี่เบกเชีย ไม่เล็งด้วยสัตว์
ทำไมอ่ะ
โอ้สวยเลยล่อมากสวยสวยสวยแจ่ม
ระวังไฮโฟนะครับพี่เวท
กู รออยู่อย่างเงี้ยมาดิมาดิไอ้สัตว์ เดี๋ยวโลเคาะหน้าให้มาดิ
พี่ระวัง C4 นะพี่
ซีโฟดีกว่าเฮีย
ตายเลยนะพี่
ลืมมอง C4 นาทีหนึ่งครับนาทีหนึ่งไปลงนู้นเลยก็ได้บันไดลิง ลัชเลยลัช
ไม่กล้าลงหรอก
ให้พี่เบกนำก่อนเลย
คิดว่าฟังไหน
ผม
บอกแล้วกูไม่กล้าลง
เล็งเลยพี่เออโบ๊ะโบ๊ะพี่เล็งเลยโบ๊ะโบ๊ะอีกทีแล้วเล็งนะพี่
พี่ปัดยิงเลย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 
พี่ต้องวัดแล้วแหละพี่ต้องวัดแล้วแหละพี่ต้องวัดแล้วแหละมันลงไม่ได้พี่
ข้างบนข้างบนข้างบนระวังนะ ข้างบนข้างบน
เฮ้ยตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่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  พี่เบส ตายแล้วพี่ตายแล้ว
วาย
โอ้ยอะไรวะ
วาย
โอ้โหเขายืนโอ้โห
ผ่านหัวนิดเดียว
กระสุนแรกแม่งโดนพอดี <laughs> ทำไมถึงตึงครับผมไม่เข้าใจ
กูปวดเที่ยวเนี่ยเมื่อไหร่จบแบบเนี้ย
ผมมีความรู้สึกว่า มาวลิกจะพาพวกเราไปชนะว่ะพี่ใช่ไหมปะก่อน
โนลิกยังซึมๆอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวก็ง่วงอีก
<laughs> ร่วง
เดี๋ยวก็หลับปุ๋ย
เดี๋ยวก็ร่วงนะฮะ
เฮ้ยพอเราจะไม่ไปหน้าต่างแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าตรงๆอ๋อเหี้ยหน้าต่างแม่งเข้าไปแล้ว
<laughs> เราจะไม่ไปหน้าต่างอะ
ดีนะพี่
โดนยิงตายเหี้ยเฮ้ยชั้นบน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 
ชั้นบนจะเปลี่ยนห้องเหรอ
เออตรงที่พี่มาร์กอะลองขึ้นไป
อ๋อมันเดี๋ยวไอชั้นที่แล้วมันชั้น3นี่หว่าชั้นบนโอ้ my god สวัสดีครับ
นี่พอ
สวัสดีครับ ไปแล้ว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 ชั้นบนเขาเจาะนะครับชั้นบนเขาเจาะ barricade เอาไว้นะไปกันได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกเรื่อง
ตอนเรารอคนอื่นบุกแล้วเราค่อยเข้านะ
เรารอคนอื่นบุก
เออให้คนอื่นเขา เข้าก่อนนี่เดี๋ยวเราค่อยเข้าเลยช่อง
ถ้าเจาะแล้ว
นะตัว
ห้องซ้ายมีนะพี่ห้องขวามีมิล่าอยู่ห้องขวามีมิล่าอยู่ โอ้
เองโดนตรงไหนวะ
เนี่ยแหละตัวนี้เลย
อ๋อโดนใกล้ใกล้อ่ะใกล้
เอาเรียบร้อยสวยสวยประกรณ์จัดประกรณ์จัด
ร้อย ไปน้องโอ๊ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไปดิ พี่โดนตัวอะไรวะ
วิลล่าครับผมยิงตายไปแล้ว
อาจารย์นี้ตามมาประกอบระวัง
เอามาเฮ้ยเอามานี่เอามามาลูก
ลองเราพี่
เอาวะเอาวะตรงนี้ตรงนี้อุ้ยเชี่ย
เออ
เชี่ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาวะเอาวะยึดแล้วพี่แดนยึดแล้วพี่แดนยึดแล้วอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อย่าห้าววลิกผมเตือน
what ผมบอกเลยพี่มาวลิก
พลังของเดอะแบทแมนอัศวินรัตติกาลมันเข้าสิงผม
ผมบอกแล้ว เซนส์มันมาพี่มาวลิกแม่งพาชนะมาเอ้ยผมสงสัยทำไมผมได้ที่หนึ่งวะไม่เข้าใจวะมี10,000พอดีเลย
เอา
<laughs> ซื้อไอ้เมโซไปแกล้งไอ้ประกรณ์เดียววะ
พี่เบสได้ตัวอะไรมอนเทส
พี่ เบสไปเอา ตัวเมน พี่เบสไปเอาข้าวไอ้เหี้ย เกมเลือกให้ ตัวเมนเลยโอ้โหห้องนี้หวานเลยห้องนี้หวานเลย
โอเครู้เรื่องเลยกูไอ้สัตว์ไม่น่า
มีคาเวล่าด้วยนะ มีคาเวล่า โดนใครดับวะ โดนใครดับดีกว่า
เอ็ดเป็ดกูไม่น่าทำเลยกูทำลงไปเพื่ออะไรวะเนี่ย
พี่แทนตรงนั้นมันส่องได้พี่ระวัง
เออมาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้ววะมาพอดี
แล้วมึงมายิงซ้ำทำไมเนี่ยไอ้เติร์ก
ยิงก็โห
ถ้าพี่เข้าแล้วมันจะมีอยู่มันจะมีทางขวาด้วยนะพี่ถ้าพี่เข้าแล้วไม่มีทางขวานะถ้าพี่เข้าแล้วมีทางขวานะมันมีทางขวา
ไอ้เหี้ยปะกรณ์แล้วโลกกูเป็นรอยนะกูมองไม่เห็น
ผมไม่ได้ยิงนะพี่
เดี๋ยว
ไหนขวาอะไรโถส้วมไอ้โถขี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่พี่เดินออกไปอีกมันจะมีทางขวา มันจะมีทางขวายาวทางขวายาว นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยเอาว่ะลัดว่ะลัดว่ะ
ทนอยู่
เอ้ยตัวกัน
เฮ้ยทนยิงกู ไอ้เหี้ยนึกว่ามีคนตามเข้ามาแล้ว
ตามเมื่อกี้ตามหมดเลยอ๋อแต่ตอนพี่วิ่งไปตายอ่ะไม่มี <laughs> กระบอกเท้าเลยพี่โอ้โหตรงหน้าเลย ปาระเบิดเข้าไปพี่ต้องปาระเบิด พี่แทน
ระเบิดรถตัวประกันมา
<laughs> พี่แทนแม่งไม่ไอ้นี่เลยว่ะ พี่แทนส่อง
เอ้ยตาม มันยิงไม่ได้พี่
ไม่ได้พี่ต้องยิงหุ้ยโอ้โห พี่แทนแม่งมาพร้อมพระว่ะพระยี่ห้ออะไรวะ
ทำไมเขาเวลา หลอนจังวะ
พี่แทนด้านหาห้องขวามีพี่ห้องขวามีหมดเลยอยู่ห้องขวาหมดเลย พี่ต้องปาระเบิดไม่ก็โดนเข้าไปอ่ะถ้าพี่จะเข้าอ่ะโอ้สวยว่ะสวยสวยสวย อุ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะอะไรครับเนี่ย วิ่งอยู่พี่
โบ
โอ้โหโอ้โหตบกันเอาว่ะ สองตัวพี่ โอ้โหเอาว่ะ
ถ้ากูไม่เห็นตัวประกันเนี่ยไม่ได้แดกกูหรอกนะ
โอ้
โบ๊ะปกรณ์มันก็เชียร์ให้เขาโบ๊ะยังไงจัดเลย
ไม่พี่แทน
บอสหัวแตก
ตรงไหน
พี่แทนพี่ทำผมลุ้นขี้แตกแล้วเมื่อไหร่พี่จะเข้าประตูไหนกันแน่วะเนี่ย โอ้ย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  อุ้ยเอาว่ะแม่งค่อยค่อยสะกิดว่ะพี่แทนค่อยค่อยสะกิดว่ะ
ก็เอาว่ะ มันยิงไม่เข้าใช่ป่ะแดงๆมันยิงไม่เข้าใช่ป่ะ
ใช่มันยิง
ยิงเข้า
แดงแดงอะไรวะพี่
ไอประตูเนี่ยครับประตูตรงยาเกตอะ
พี่ 13 วิแล้วพี่แทนพี่ <laughs> ถอนพี่
ระเบิดประตูไป
พี่แทน7 วิ เออพี่แทนตัวท้าย
มา มา
เฮ้ยเหี้ยกูเกือบยิงตัวประกันไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่พี่โดนทอนยิง
กูโดนยิงหัวขาด
ไม่เกือบยิงตัวประกันเมื่อกี้
โอ้ เขายิงเป็นจังหวะเลยมันมีหน้าต่างไหนเข้าได้มั่ง
เข้าได้ทุกหน้าต่าง
ไปกับพี่แทนดีกว่าไปกับพี่แทนดีกว่า
มีโดนยิง
เสี่ยวลงมาตรงบันไดว่ะเข้ากันยัง
ไปเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงยัง
มีตัวประกอบถอยมีตัวอยู่ซ้าย ถอยมาก่อนหลันใดเพราะว่าเดี๋ยวโลมเขา รอคนอื่นก่อนมาโลมมา
พี่แทนพี่ตร
โลมมาประกอบ
งพี่มีเหรอ เฮ้ยเอาว่ะเขาเข้าแล้วว่ะเขาเข้าแล้วว่ะโอเคโอเคพี่แทนผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เออดี ซ้ายเคลียร์
ไอพี่แทนกำลังเข้า
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ตัวขวามีตัวกูได้ยินตรงไอ้แก้มขวามีตัวหนึ่งขวามีตัวหนึ่ง ขวามีตัวหนึ่ง
ประกอบแปะได้ปะ
โอ้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ไปซ้าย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  มีตัวมีตัว
เอาวะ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 
มีตัวยังอยู่ยังอยู่อยู่
เอาวะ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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรโหด
ตรงนะตรงนะ
ตัวนี้จอตัวนี้จอได้นะ
ในห้องพี่ในห้องไม่
จอเลยจอเลยจอจอ
พี่
ตรงนี้
จอจอ
เบส
ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ
ไม่เดี๋ยวพี่เบสประตูไม่ต้องแล้วสวย คุยจะล่อไปให้ยิงเครื่องประกรณ์เหรอฝันไปเถอะ
เครื่องผม
เฮ้ยพี่เบสขออนุญาตพี่ ขอโทษขอโทษ
ทุบจะไม่เหลือค่าเลยสัตว์
โทษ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 ขอโทษขอโทษขอโทษ กูจะได้ใช้ไอ้กำแพงกูให้หมดไปเลยไม่ต้องล้มไม่ต้องล้มแมตช์นี้ไม่ต้องล้มแล้วไม่ต้องล้มเลย
ไปเลยใครอยากลงใครอยากลงลงเลยไปเลย
อยามันเปลืองกำแพงผมสาแปะแล้ว
แทงการประตูนี้เลยพี่ดูประตูหน้า
โอ้โหไอ้ผมกันประตูนี้ให้ผมอยู่อย่างนี้ผมก็ตายพี่
นี่เชื่อผมไม่ต้องไปไหนกันแล้วอยู่ห้องนี้หมดเลยแก้มเข้ามาแก้ม เข้าหมดเลย
แล้วประกอบวางแล้วตรงเนี้ย
ก่อนมึงกับกูมีใครเนี่ย
ผม
เออมึงจะกูจะยิงกันเองตายไหม
ไม่ตายพี่ไม่ตายพี่เล็งประตูพี่เล็งประตูนานๆผมเล็งประตูนี้ฮะประตูหลังพี่แทนอะ
กูเสี่ยวโดนหัวตัวประกันนี่หายเลย
หุยไม่ใช่เอ้าทำไมพี่แทนตายวะว้าวพี่มาจริงมาจริงมาจริง
เอ้ย
ใครโทรวะ พี่เบสส่องนี้ไปพี่ส่องประตูนี้ไว้ส่องประตูนี้ผมดูให้
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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 มันแย่มันแย่
ระวังหลังระวังหลังเด้อ
ไม่มีโปร อีกตัวนึงอยู่หลังเติร์ก
มึงซ้ำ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 เหรอสัตว์
มันอยู่นี่ว่ะ
ไหน
สวย
อยู่มาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่หลังเองอะ หลังกำแพงตัวนึงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
สวยประกอบ
เอาว่ะกูไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย
ระเบิดกูกำลังทำงานเลยประกอบยิงทิ้งตายก่อน
ข้อหา
โอ้โห
ยิงตกที่แก้ม
เจียแม่งยิงไม่เลี้ยงเลยตอนนี้ดีว่าหลังจากที่แบบเล่นครบทีมแล้วผมแบบไม่ได้แบบไม่ฟอร์มแบบฟอร์มแม่ง so bad เลยมันแสดง
ไม่โซแบดหรอก
ไม่ไงคือมันแสดงให้เห็นถึงแบบประสิทธิภาพของทีมไงคือแบบว่าทุกคนแบบ
ไม่เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้
ทุกคนแบบทุกคนแบบทุกคนช่วยกันนะผมแบบน้ำตาจะไหลวะ
ซ้าย
ผมเชื่อเลยอะผมเชื่อเลยว่าทีมเราอะเขา
อุ้ยโดนพี่
ไอ้ยิงตัวประกันเหรอ
ไม่ผม
<laughs> ไม่ใช่ตัวประกัน
คือวิจัย มันขึ้นข้างบน
เฮ้ยมันโหนสลิงว่ะมันขึ้นด้านบน
มะเขือ สลิงว่ะสลิง มึงก็ลองเปิดเข้ามาสิไอ้สัตว์ระเบิดกูจะทำงาน
วังเฮ้ย ประกรณ์อะไรอะ
มันยิงจากหน้าต่างนะครับหน้าต่างที่คิดว่าขึ้นข้างบนแล้วอะ
โอเคประกรณ์เข้าไปก่อน
สองตัวไลออนเลยครับ
เจ็บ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 
ห้องนั้นเลยพี่เบส
เอาฆ่ากันตายสุดยอด
เอ้ยอยู่นี่
นะโม
อยู่ในห้องเลย
เจ้ารู้จักเสือโชซอนบอก
มาจัด
โอ้สุดยอดเชี่ย
ไงลมที่ดี
เอาว่าคะแนนสวยอะ ฝั่งนู้นแม่งหนักว่ะ
เป็นไงเติร์ลมที่ดี
20% เติร์กไม่โดน
<laughs> ผมก็20พี่วัดกันเลย
ต่อ50บอก
17% โดน
<laughs> ป้าผมพร้อมไปกับทุกคนเลยเนี่ยลงด้วยกันที่เดียวกันเลยไปที่เดียวกันเลยที่เดียวกันเลย
เอาจริงอ่ะงั้นเปลี่ยนไปนี่เหรอ
ที่ไหน พัดลมเลย
<laughs> ไปพัดลม
มันเข้ายากนะทางเนี้ย
เราก็เข้าประตูเลย เข้าประตูเสร็จเจาะผนังจบ
ไม่ถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าทางเนี้ยถ้าในทางเนี้ยเราต้องมองซ้ายมอง ชิบหาย กูตายแน่เลยผมขอแค่สโมกแค่นั้นแหละผมขอแค่สโมกอะ
ที่มีสโมกอยู่
มันมีไอ้พวกที่มี
ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
ก่อนมาก่อน
ไปก่อนเดี๋ยวพี่ดูโลเดี๋ยวพี่ดูให้ก่อนนะแป๊บนึงจะเข้าหรือเปล่า
ระเบิด ไปต้องระเบิดชกไปเลย
พี่ถ้าพี่จะเข้าเดี๋ยวผมเอานี่ให้แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาตัวประกันด้วย
เฮียช็อตไม่ได้ระเบิดไม่ได้ว่ะ
ผมดูให้ผมดูให้ผมดูให้พี่โล่งนะพี่เดินได้พี่เดินได้ตรงเนี้ยพี่ถึงตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยตรงนี้ปั๊บพอหันขวาปั๊บไม่มีพี่ไม่มียาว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 
ไม่มีหรอกแก้วไม่มีรอยเท้าเลย
พี่รอให้หน่อยพี่รอให้หน่อยเดี๋ยวผมไปเอาตัวประกันให้สวยสวยตามแผนตามแผนตามแผน
ตายเลย แกบอกเลย
ไม่ต้องแล้วแหละตัวประกัน
เฮ้ยเฮียโอ้ยเกือบลงตัวประกันเลยสัตว์
เฮ้ยมีตัวไหน ผมลงไป
คุณตาแตกตาแตก
กูจะไม่ยอมตายรีบๆยิงไอ้เฮียเอ้ยสัตว์
รอดเว้ย
ตาแตกตาแตาแตกตาแตก ตาแตกเหี้ย
ขอคนนิดนึง
เราโหดไหม
เปลี่ยนที่เกิดเปลี่ยนที่เกิด
ใช่ใช่ปะใช่ปะครบทีมแล้วโคตรโหดอะ แบบ
เกมสูตรเปล่าตอนนี้เกมสูตรเปล่า
อะไรวะเกมสูตรคืออะไร
นี่ ขิงด้วย
อะไรหมายถึงแบบ 3-0อ่ะ
ก็ 3-0ด้วยแล้วก็ no death ด้วย
หุยทำได้เหรอ
ก็ได้มาแล้วเนี่ยก็ได้มาแล้วแมตช์หนึ่งเนี่ยดู
เอ้าเดี๋ยวผมอ๋อโอเคโอเคเมื่อกี้มีคนยิงดาวปะ พี่แทนปะพี่แทนยิงตัวอะไรดาวไปปะ
น่าจะใช่ มีน่าจะมีแหละ
มีใช่ไหม
ไม่
ไม่เพราะผมยิงไป4ตัวแต่แม่งขึ้น
ไม่รู้
เอ้ย
3
ทุกคนกูอ้อมมาหลังเขา
แสดงว่าน่าจะดาวตัวนึง
น่ายิงดาวไว้ไม่รู้
กูอ้อมมาหลังเขา
ไอตรง ห้องนอนอะหัวดาวปะ ไอ้นี่
ไม่รู้อ่ะ
ชั้นนี้ชัวร์ชั้นนี้ชัวร์ 100% ชั้นนี้ชัวร์ 100% ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ <laughs> ครบทีมเลยสัตว์
มีใครเข้ากับผมไหมเนี่ย
ตืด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 แป๊บ
เติมมาเติม
กูแน่ไอ้เหี้ยไอ้
กำลังพี่กำลังไป
พวกที่อยู่ตรงนั้นทั้งหลาย
อะไรมาก่อน
มีตัวโลมปะมีตัวโลมไหม
ขึ้นมาขึ้นมาตอนนี้ไม่มีใคร
นี่
โอ้ยสองตัวไอ้สัส
หลอยยาวๆกูบอก
อย่าตายนะพี่อย่าตายอย่าตายมาแล้วมาแล้วตามแล้วตามมาแล้ว
มาดิ
อยู่นิ่งพี่อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
มีโล่ด้วย
อยู่นิ่ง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  โอ้โหตัวพี่มันบังว่ะ
เอ้ย
ยังไม่มีใครเลยเติมเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไอ้พวกที่มันอยู่บนหลังเขาอ่ะไม่ต้องห่วง
ล้มหนึ่งอีกตัวอยู่นี่
สวยสวยสวย รักษาตัวพี่รักษาตัวรักษาตัว
แจ๋วประกรณ์เข้าเข้าเข้าลูก
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไอ้เหี้ยวิ่งนะวิ่งทุกคนวิ่งทุกคนวิ่งโทษโทษโทษระวัง
เลี้ยวขวาเลย
ปาผิดกูปาผิด โอ้โห
อย่าย้ายผมนะอย่าย้าย
เกมศูนย์จริง
ชั้นสองเลยครับ
เออพอได้
ตรงนี้เลยนะ
ชั้นสองมันเข้าบ่อยอ่ะ
ตรงไหน
อ๋อถ้าห้องเนี้ย วางตรงนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยทางผมอ่ะบนประตูเนี่ยบนประตู
ศิลปกรรมระดับชาติที่ทุกคนจะต้องยอมรับ
แล้วก็เข้ามาตรงนี้พี่อีกอันหนึ่ง ถ้าผมเล่นอีลาผมจะแปะไว้แค่สองอันแล้วเก็บไว้ที่ตัวหนึ่งครับ
เซ็นเซอร์นะครับภาพนี้
เผื่อฉุกเฉินจริงก็จะได้ใช้ได้
อันนี้เป็น
อีกอันหนึงไว้ประตูเนี้ย
ข้างบนนะ
ใช่บนประตูนั่นแหละครับ อีกอันหนึ่งพี่จะไว้ไหนก็ได้
ไปครับ ไม่เอาไว้ปลาเอาไว้ปลาตอน
โดนยิงอีกแล้ว
เฮ้ยผมอ้าวทุกคนไม่มีใครมานี่เลยวะ
มีใคร อยากให้วางโล่ไหมจะวางโล่ให้
ไม่มีเอาเลยพี่วางตรงไหนก็ได้
อยู่สแกนแล้ววะอยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ผมเหลือผมเหลือทางห้องครัวไว้เล่นนะ เผื่อใครจะวิ่งเผื่อใครจะวิ่งเล่น
โอเคโอเค
ไม่หรอกผมไม่ได้เล่นเองหรอกผมเผื่อไว้เฉยเผื่อใครวิ่งเล่น เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าแก้มอันนี้แก้ม กูเอาไว้ให้อันหนึ่งเอาไว้เล่นเอาไว้เล่น
มาแล้วมาแล้วทางนี้เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วมาพี่มาพี่มาพี่มาสอง
ที่อะไรวะแก้ม
ไอ้เหี้ย
หมดแล้วไอ้เหี้ยโทษที
มาแล้วมาแล้ว
ทางไหนพี่
ทางไอ้แทนว่าเนี่ย
เฮ้ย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 โอ้โหเกือบตายเกือบตายหน้าต่างผมหน้าต่างผม
อ้าวไอ้เหี้ยจะมาแบงหลังกันเหรอ
โอ้เรียบร้อยเหี้ยสัตว์
ตาปลอดภัย
ไม่น่าลุกขึ้นมาเลย
เอ้ยอ้อมซ้ายมาอีกได้เห็นไหมยาวปะเห็นไม้ยาวปะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ประตูแดงประตูแดงมีตัวนอนข้างประตู
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาหัวไปก่อนดอกดิเอาหัวไปก่อนดอกดิ เอาหัวไปก่อนดอกดิ พี่ต้องไอ้แก้มมึงต้องศรัทธาในกำแพงหำกูนะเว้ย
ฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้
มันจะพา
อะไรเปิด
เฮ้ย
ไปชนะ
มากระตายดิลูก
โอ้โห
IQ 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 ทางนึงเฮ้ยมันเยอะใส่ว่ะ เกินไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้
โอ้ยมันเอาโดนมา
ย
โหเหี้ยทะลุตาดีจัง
วิ่งวิ่งวิ่งกันหมดเลยจะได้
พี่ตาดีเหรอ
แก้มขวาเข้าแก้มขวาเข้าขวาเข้าละ สองขวานะสองขวาสองขวา
อดเลยอดเกมศูนย์
สวยสวยสวยหลังหลัง โอ้โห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 
อุ้ยอย่าบังดิ
ไอตัวนึงมาโลมาบิดมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังระวังช็อตระวังช็อต
ไอ้เหี้ยวะเอาวะ โอ้โหเอาวะเอาวะประกรณ์มันโชว์ฟอร์มแบบโหดๆเลยโหดๆเลย3-0เลย3-0เลยประกรณ์ทางนั้นมีทางนั้นมีประกรณ์
เฮ้ยไง
เอาวะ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 
เออเอาว่า
ได้
ตัวท้ายวะตัวท้ายวะ
เฮ้ยยิงไม่โดน
ตัวท้ายวะ
ชิบหาย เรื่องวานคอแล้วไอ้สัส
เอาวะ อยู่ขวาประกรณ์อยู่ขวาเสียงอยู่ขวาแล้ว
มันเห็นกูแล้วไง
รอ มันไปดึงตัวประกันแน่ไม่ต้องห่วง
ใจเย็น
เอาวะทุกคนอยู่ใน
เฮ้ยตัวประกันวิ่งแล้ว
ความกดดัน โอ้ ตัวกันวิ่ง fake news
ไอสัตว์ไอ้ เหี้ยโทษทีเลยตกใจเลยทำน้องสมาธิเสียเลย
fake news
อดเลยอ่ะอดเกมศูนย์เลยเฮียแม่ง
ไอ้ตัวนี้ เสือกทักตอนที่แม่งโผล่ได้เฉย
ไอ้สัตว์แล้วโผล่พอดี
หัวผมก็เฮ้ยเฮียเอาไปแล้วแต่ว่าอะไร
คือแบบ
เดี๋ยวรอยกดลานไก่มือ
เข้าใจอารมณ์เลยเพราะว่าตัวเองเป็นคนจับจอยอยู่ไงแล้วแบบก็แบบก็แบบจับจอยแล้วก็มองประกรณ์อยู่พอพี่เบสพูดตัวประกันวิ่งแล้วคือแบบกูขยับจอยกูเองแล้ว
เองเข้าไปฝ่า
มันจะไม่มีใครสามารถเจาะกำแพงมาได้อีก
เอ้ยมันเอากล้องไว้ข้างนอกมันแล้วไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอ้ยได้ปะได้อยู่อ่ะ
ได้
ผมเห็นเขาบอกอัปเดตอะไรมันเอาไม่ได้
นอกตึกเลยนะ
ลงได้พี่
ยังได้อยู่ใช่ไหม
10 วิเนี่ยเอามาคิรี่ไปวางไว้ข้างนอกได้10 วิ
อ๋องั้นไม่เอาเลย
คือมันไม่สามารถทงเองบินเองได้
วางธงบนหลังคาบอดแม่งเลยไอ้เหี้ย
ก็หมดแม็กไปเลยไม่โดนไง
<laughs>
สวยพี่
เออมีกองใครคุมอ่ะที่เหลือ
สัตว์มาพื้นพังหมดแล้วเฮ้ย
ว่ากูลูกซองยังไงมึงก็ไปทางไม่ได้
เฮ้ยเห็นธงอยู่บนบ้านปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
มึงเห็น
ไอ้สัตว์
มาแล้วนะ
อือฮึ
เออซ่อมธงก่อนดิ
ผมวางลวดไว้เต็มห้องเลยกันโกโกวาทีเอ้ยที่ผมได้ยินเสียงเจอแล้วผมเจอแล้วเจอชั้นบนชั้นบนมาชั้นบนมาชั้นบนครับ
น่าจะมาทางประตูเนี้ย มันโดน
IQ IQ
เออ
เอาชั้นบนก็ชั้นเรานี่หว่าไอ้เหี้ย
สองตัว
ระวังมาแล้วระวัง
เอ้ยเดี๋ยว
รอแป๊บหนึ่งนะ
ระวังดูตัวนี้ให้หน่อย
ไปพร้อมกันนะใ
ทุกคน
เออ
ครตายแล้วรออยู่
มาแล้วมาแล้ว
หลังไม่ได้หลั
ใครตายแล้วรออยู่ที่ธงก่อนโอเคป่ะเฮ้ยคุณ
ง
เจาะอยู่หลังเขาแล้ว
นะคนนั้นอ่ะ การเยี่ยมเรา
หลังเรามี
ไอ้สัตว์กองโจร ปิดปากปิดปาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหทำไมกูมองไม่เห็นวะ อยู่ในห้องอะ
โอ้ยคิวเอาคุยนะ
มีไอ้สัตว์วิถีกองโจรไอ้เหี้ยที่นี่มีแต่กองโจร
สวยจบ
โอเคพี่มีข้าวก่อนนั้น
โอ้ยล้างล้างล้าง
โอเคงั้นเจอกันครับผม
เข้าล้างเข้า
เจอกันเมื่อ สวรรค์ต้องการ
ดึกดึกนี้ก็มา
yes แต่ผมพูดไม่ได้เบาๆเบาๆเบาๆเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวมีสายเดี๋ยวผมไม่ได้เล่นนะพี่แล้วพี่พูดดัง
เอ้ยเกิดไม่ได้ธงเกิดไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้ว
มันใกล้
ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้วเจอกันครับเจอกันเจอกัน
โอเค
ออกจากกองพล
ธงมันใกล้ main spawn เกิน